กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวเลยครับภายหลังเพจดังอย่างเพจอีกี้ขยี้ข่าวแม่ทุกสถานบันเทิงออกมาโพสต์ข้อความเป็นห่วงอนาคตของน้องยูกิเพ็ญผกานางเอกหมอลำสาวสวยเสียงดีลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นโดยเพจเป็นห่วงเรื่องของแฟนห่วงว่าน้องยังเด็กและจากโพสต์ดังกล่าวนี่เลยครับไปถึงหูของแม่ของน้องยูกิงานนี้งานบันเทิงจึงเกิดขึ้นทันที โดยเพจดังอย่างเพจอีกี้ขยี้ข่าวแม่ทุกสถานบันเทิงระบุว่านักร้องลูกทุ่งวัยใสชื่อย่อยูกิหนูน่ารักมากนะทำตามในห้างจะได้อยู่ยาวๆสวยเก่งเกินอายุดูเป็นสาวมากวัยฮอร์โมนกำลังพลุ่งพล่านความรักคือสิ่งดีมีรักไม่ผิดแต่ไม่ต้องรีบคบนักดนตรีมันก็ดีรักกัน in love และจะดีมากถ้าเสริมกันถ้าไม่เสริมมันอาจจะทำให้เสียบางอย่างเป็นห่วงเฉยๆงดดราม่าแฮชแท็กวัยวาวุ่น เพจยังบอกด้วยว่าไม่ดราม่าเด้อแค่ห่วงน้องเฉยๆเห็นยังเด็กไม่มีคำไหนหมิ่นนะคะมีแฟนมีความรักไม่ได้ผิดเด้อค่ะความรักคือสิ่งที่สวยงามนะจ๊ะ แต่ต่อมาแม้ทางเพจจะย้ำนักย้ำหนาว่าไม่ดราม่าแค่เป็นห่วงแต่ก็มีบรรดาแฟนคลับรวมไปถึงแม่ของน้องยูกิออกอาการเดือดอยู่พอสมควรจนเพจต้องออกมาโพสต์อีกว่าลูกน่ารักนะแต่มีแม่มีติ่งแบบนี้ไม่น่ารอดแล้วแหละเก่งแค่ไหนมาบอกกูอย่าปิดเพจนี้แม่น้องยูกิสื่อไม่ค่อยสนเพราะแม่นิสัยแบบนี้หรือเปล่าดังกว่านี้ก็ขู่แบบนี้กี่โมงแม่ว่ามาลงถึงลูกไม่ได้ว่าสักคำตลกยูกิเพ็ญผกาดูแลแม่ด้วยจ้ามีแม่แบบนี้คงเครียดน่าดูแฮชแท็กมีแม่เมื่อพร้อมซึ่งก็มีลูกเพจเข้ามาแสดงความเห็นมากมายเลยนะครับโดยบอกว่าอยากให้แม่ตั้งสติแล้วอ่านข้อความของเพจดีๆ จนล่าสุดครับแม่ของน้องยูกิขึ้นไลฟ์สดนะครับซึ่งเพจอีกี้ก็มีการแชร์มาที่หน้าเพจด้วยพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าแม่เขาเป็นอะไรหรอแน่นอนว่าการแชร์มายังหน้าเพจงานนี้ก็บันเทิงทำเอาลูกเพจของอีกี้เข้าไปดูในไลฟ์ของแม่ถึง 2,000 คนโดยส่วนใหญ่ไปบอกให้แม่อ่านให้ครบทุกบรรทัดอย่าเพิ่งโกรธ จนต่อมาครับทางแม่ของน้องยูกิก็มีการพูดในไลฟ์ว่าโพสต์แบบนั้นเรียกว่าชมเหรอคะเราเป็นแม่เราก็ต้องปกป้องลูกลูกเราเราเห็นทุกวันเรารู้เขาเป็นยังไงอย่างไรก็ตามครับในตอนท้ายแม่ของน้องยูกิเหมือนจะได้สติขึ้นมาระบุว่าแม่ต้องขอโทษอาจจะอ่านไม่ครบบรรทัดแต่น้องเจออะไรมาเยอะด้วยความเป็นแม่ก็ต้องปกป้องแต่อาจจะแรงไปก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ สำหรับยูกิเพ็ญผกามีชื่อจริงว่าคลังพลอยวัยพัฒน์นะครับ AKA เกิดวันที่ 25 เมษายน 2550 เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เป็นคนจังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันอายุ 16 ปี ซึ่งยูกิเพ็ญผกาโด่งดังและมีชื่อเสียงจากการเป็นนางเอกหมอลำคณะหมอลำนามวิหกของหัวหน้าหนุ่มนกพงศกร โดยยูกิเพ็ญผกาชื่นชอบและรักในการร้องเพลงหมอลำมาตั้งแต่เด็ก อีกทั้งยังได้เดินสายประกวดร้องเพลง และออกรายการอาทิรายการซุปเปอร์เทน รายการไมค์ทองคำเด็กซีซั่น1 รายการไมค์ทองคำหมอลำฝั่งเพชร1 โดยได้รางวัลหมอลำดีเด่น รายการซุปเปอร์เทน1 เธอได้ติดรอบ semi-final รายการคุณพระช่วย ร้องเล่นเต้นยกครัว2 และรายการไมค์ทองคำเด็ก 4 ได้รางวัลรวมถึงติดรอบชิงชนะเลิศจากนั้นนะครับยูกิเพ็ญผกาก็ได้รับโอกาสขึ้นมาเป็นนางเอก คณะหมอลำนามวิหกของหัวหน้าหนุ่มนกพงศกร มีความสามารถรอบด้านทั้งสวยทั้งเสียงดี จนกลายเป็นเพชรเม็ดงามของวงการหมอลำอีกหนึ่งคนทำให้มีคนรู้จักและมีแฟนคลับเป็นจำนวนมาก